สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสามท่านเอ่อพูดแนะนำตัวหน่อย
โอเค
ครับ
ครับโรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราศูนย์ราชการนะครับแจ้งวัฒนะนะฮะ
ผม
อืม วันนี้เราจัดงาน Wedding Fair หลังจากห่างหายจากโควิดมา สาม ปีนะคะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็มีความยินดี แล้วก็ขอต้อนรับกับ เอ่อ ลูกค้าทุกท่านในอนาคตข้างหน้านะคะ
ครับก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับได้ตลอดเวลาเลยนะครับสถานหรูอยู่ใจกลางแจ้งวัฒนะนะครับ ceiling สูงนะครับแล้วก็จุได้ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับสำหรับงานเลี้ยงแล้วก็ สองพัน คนสำหรับงานค็อกเทลนะครับ
ค่ะ ขอให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญของคุณนะคะ
เรียกได้ว่ามีห้องจัดเลี้ยงหลายแบบเลย
ครับก็จะมีตั้งแต่ไซส์สี่สิบ หกสิบสำหรับงานห้องมั่นนะครับอันนี้มีอ่าอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าห้องนะครับแล้วก็ห้องใหญ่สุดนี่ก็คืออยู่ที่ สองพัน คนนะครับแล้วก็สำหรับ sit down dinner ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ
อืม
แล้วก็ ceiling สูงถึง เก้า เมตรนะฮะ
นอกจากนี้เรายังมีห้องที่เป็น Daylight Meeting ด้วย เอ่อ เป็น Daylight Event ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นอยู่ในส่วนของห้อง ห้อง Event พิเศษ กิจกรรมพิเศษ เอ่อ จะเป็นอาคารทรงกลม ชื่อห้อง Auditorium ค่ะ ตรงนี้ก็คือสามารถจุคนแล้วก็เป็นค็อกเทลได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คนเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่จอดรถเยอะมากครับไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถครับ
อืม
นะครับห้องห้องพักตอนนี้ก็คือเปิดเต็มที่เลยใช่ไหม
ครับห้องพักสองร้อยสิบสองห้องตอนนี้เปิดเต็มที่แล้วครับ
อืม ก็ในส่วนของห้องพักอะค่ะ ทั้งหมด สองร้อยสิบสอง ห้องเรามีสวีทจริงๆอยู่ทั้งหมด สี่ ห้องนะคะ แล้วก็กำลังรอคู่บ่าวสาว เข้ามาใช้บริการกับทางเราเพื่อที่จะแต่งห้องสวยๆ แล้วก็จัดพิธีมงคลสมรสนะคะ
ในนามผู้บริหารนะครับ อยากให้กำลังใจผู้ที่กำลังท้อแท้หรืออะไรที่จะ ประมาณนี้ครับ ที่ท้อแท้หรืออะไร
ช่วงเศรษฐกิจ
ให้กำลังใจนะครับ ในสถานการณ์ทุกวันนี้ นะครับ
อืม
จริงๆ ตอนนี้เศรษฐกิจก็กำลังฟื้นตัวกลับมามากขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่กำลังท้อแท้อยู่ฉันคิดว่าเออ เราอาจจะต้องมองในส่วนที่ที่วันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ตราบใดที่ยังคงมีลมหายใจ ทุกคนก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพใดก็แล้วแต่ค่ะ ก็
อืม
ในส่วนของโรงแรมขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังท้อแท้ให้มีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้ๆทุกคนนะคะ
มีในส่วนของพวกชาวต่างชาติอะไรพวกนี้ครับ
ชาวต่างชาติตอนนี้ก็เริ่มกลับมา
เริ่มกลับมา
ในในรูปแบบของการจัดอีเวนต์
มีเยอะขึ้นนะคะ มีเยอะขึ้นค่ะ
มีมีเยอะขึ้นค่ะก็ทั้งงานประชุมงานจัดเลี้ยงอะไรต่างๆอะค่ะก็ส่วนหนึ่งก็จะมีได้รับ การสนับสนุนจากทาง ราชการบางหน่วยงานด้วยแล้วก็บางส่วนก็คือจะเป็นทางบริษัท corporate เองด้วยที่เริ่มมี movement ในการจัดประชุมหรืออะไรต่างๆพร้อมกับงานเลี้ยงงานเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
มีราคาเริ่มต้นสักเท่าไหร่แบบไหนยังไงสำหรับคนต้องบอกในยุคในยุคช่วงนี้ครับ
อืมเอ่อเราก็ผันแปรไปตามยุคสมัยเหมือนกันนะคะก็ตามสถานการณ์เช่นกันค่ะในส่วนของราคาค่ะเราก็จะดูตามงบประมาณของลูกค้าด้วยส่วนหนึ่งนะคะซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเรามีราคากลางด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าท่านใดสนใจจัดงานเลี้ยงงานอีเวนต์หรืองานประชุมนะคะก็ติดต่อมาได้ที่แผนกเซลล์ค่ะ
ในส่วนของตลาดไม้นะครับมันมีเราอะไรรองรับบ้าง
คือ
ตลาดไม้
ในส่วนของตลาดไม้นะครับ โรงแรมเราเนี่ยจะอยู่ใกล้ตัวเราเองก็เป็นศูนย์ประชุมอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับตัวศูนย์ประชุมอีกที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของที่พักรองรับได้แล้วก็สำหรับ Pre and Post ของการประชุมใหญ่ๆเราก็รับเป็นสถานที่ตรงนี้นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีการท่องเที่ยวที่เป็นรางวัลก็คือ Incentive เข้ามาสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ จีนอินเดียซึ่งตอนนี้เข้ามากันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
นอกจาก นอกจากเออ เราจัดงานอีเวนต์ในด้าน Wedding Fair การจัดงานใน Wedding Fair เนี่ย จะมีแผนในอนาคตไหมนะที่จะจัดงาน ลักษณะเอออื่นๆอีก เป็นการโปรโมชั่น การโปรโมทโรงแรม
ครับ
ให้คนผู้คนทั่วไปได้รู้จักเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับของเราก็จะมีจัดงานประกวดนะครับซึ่งประกวดหลายๆอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์มิสหรือว่านางสาวไทยที่เพิ่ง
จัด
จัดผ่านไปนะครับก็เป็นที่เก็บตัวนะครับในการ
อือฮึ
อืม
ประกวดนะครับแล้วก็หลายๆงานที่เป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของความงามความ ความ smart handsome นะครับที่นี่เราก็รับเหมือนกันนะครับ
อืม
ยินดีสำหรับพันธมิตรทุกๆด้านนะฮะ
อืมแล้วนอกจากที่เราจะจัดในสถานที่ของเราเองอะค่ะเราก็ให้ความร่วมมือนะคะแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆกับทาง ที เซป แล้วก็ติก้าด้วยเป็นอย่างดีทั้งในอนาคตเอ่อเรื่องของการไปออกรถโชว์รถทริปหรือว่าเป็น table top ในสถานที่ต่างๆทั้งในและนอกประเทศด้วยค่ะ
เรามีการตั้งเป้าในส่วนของรายได้ไว้แบบไหนยังไงบ้างครับ
ในส่วนของ budget ปีนี้ก็มีตามนโยบายของบริษัทแม่ค่ะ ก็ไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าเราน่าจะทำถึงนะคะ จากความร่วมมือของพันธมิตรหลายๆฝ่าย ซึ่งงานวันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ะ